สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานอินดี้ครับพี่น้อง วันนี้ขออนุญาตพามาชมมาชิม โอ้ หิวข้าวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาหากับแกล้มสักหน่อยนะครับผม วันนี้ขออนุญาตพา on tour โซน ตลาดท่าเรือพลีนะครับผมโซนสะพานใหม่ชลบุรีนะครับ ตลาดตรงนี้จะเป็นตลาด จะเปิดทุกวันเสาร์นะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับ อาหารส่วนมากก็จะเป็นขายพวกอาหารทะเลนะครับที่นี่ ถ้า ใครอยากกินอาหารทะเลต้องมาที่นี่ที่เดียวนะครับผมมีครบจบแน่นอนนะครับผม สิบแปดนาฬิกากับอีกสามสิบห้านาทีนะครับเวลานี้โอ้ออนทัวร์นะครับวันนี้ วันนี้ก็สิบแปดวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่สิบแปด มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่ะถึงแล้วครับที่หมายนะครับ อาหารทะเลของจริงนะครับโอ้ท่านใดอยากกินเนื้อปู สดๆตัวใหญ่ๆนะครับ ต้องมาที่นี่นะครับ ช่วงนี้บรรยากาศดีนะครับโซนนี้อากาศเย็นเล็กน้อยถึงปานกลางมากเป็นหย่อมๆนะครับ ไม่ถึงหนาวเท่าไหร่นะครับ เนื้อปูสดๆนะครับผม อาหารทะเลเยอะจริงนะครับตรงนี้ โอ้ เพราะตรงนี้จะเป็นโซนเอ่อจุดติดท่าเรือนะครับ โอ้ อาหารทะเลของจริงนะครับ กุ้งสดๆกันไปเลยนะครับผม อ่ะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านใดชอบ สนใจอาหารทะเลราคาสูงๆสักหน่อยนะครับ <laughs> อ่ะจานละร้อยแปดสิบจานละสองร้อยเจ็ดสิบ กุ้งตัวเล็กๆทอดโอ้ กับแกล้มก็ดีนะครับผม กับข้าวก็ได้ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตออนทัวร์นะครับโซน ตลาดท่าเรือพีสะพานใหม่ชลบุรีนะครับ อ่ะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ